กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่กลุ่มทะลุวังอย่างหยก แบม ตะวัน และสายน้ำได้บุกเข้าไปสาดแป้งที่พรรคเพื่อไทยค่ะ หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐได้เข้าร่วมหารือกับพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ค่ะ งานนี้ก็ทำเอากานต์ วิภากรได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพของหยกว่า เพื่อไทยยังไม่ได้บอกว่าจะเอามาร่วมตั้งรัฐบาล พวกจุดๆๆคิดเอง สรุปเอง และได้มีการเขียนแคปชั่นสุดเดือดว่า โถโถ พวกเด็กจุดๆๆแค่นี้ก็ดิ้น พวกเหลือขอ กูไม่พูดและไม่พูดถึงใคร โพสต์นี้คือพวกเด็กจุดๆๆเต็มๆ เป็นเด็กก็จุดๆๆหายได้เหมือนกันตอนนี้ และจะหนักขึ้น ร้องขอชีวิตแน่นอน จุดๆๆหยกเหลือขอ จุดๆๆท้า จุดๆๆปีนแข่งกับจุดๆๆไหม วีรกรรมปีน everything ของจุดๆๆยังไม่มีถดถอย ถึงจุดๆๆจะแก่แล้ว มาเลยเดี๋ยวจะรู้ แค่ปีนกระจอกงอกง่อยทำกลาง จุดๆๆรำคาญ พร้อมเมื่อไหร่เชิญได้ทุกที่ทุกเวลา อันนี้แค่รำคาญ จุดๆๆหยกปีนบ้าบอคอแตก กลัวอะไรกับเด็กจุดๆๆเดี๋ยวจุดๆๆจะตั้งกฎหมายใหม่เด็ก 15 ปีขึ้นไปขังเลยเรือนจำ แล้วจุดๆๆจะไปตั้งกฎหมายอะไรของกูเนี่ย แต่กูทำได้ Good night.